สวัสดีค่ะ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ ห้า จังหวัดนครราชสีมา ขอนำเสนอการสำรวจผลผลิตต่อไร่ โดยวิธีการตั้งแปลงเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปรัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ ห้า ได้มอบหมายให้ ส่วนสารสนเทศการเกษตร ลงพื้นที่สำรวจผลผลิตต่อไร่ โดยวิธีการตั้งแปลงเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปรัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่รับผิดชอบ สี่ จังหวัดได้แก่ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดสุรินทร์ โดยในการสำรวจในครั้งนี้ได้มีการกำหนดคำนิยามข้าวนาปรัง คือ ข้าวที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ในช่วงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การสำรวจโดยวิธีการตั้งแปลงเก็บเกี่ยวข้าวนาปรัง มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการประมาณผลผลิตต่อไร่ของข้าวนาปรังโดยข้อมูลที่ได้ทั้งหมดสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรจะนำไปวิเคราะห์เป็นภาพรวมของจังหวัด เพื่อใช้ในการวางแผนและกำหนดนโยบายพัฒนาการผลิตและการตลาดข้าว เนื่องจากการจัดเก็บข้อมูลที่ได้จากแปลงเพาะปลูกของเกษตรกร โดยตรงเป็นวิธีการจัดเก็บข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุด ขั้นตอนในการสำรวจคือ หนึ่ง นับจดรายชื่อเกษตรกร คือ จดบันทึกรายชื่อครัวเรือนเกษตรที่ปลูกข้าวนาปรังในหมู่บ้านจากการสอบถามจากผู้รู้อาทิเช่น ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สอง การสุ่มเลือกครัวเรือนตัวอย่าง จากการบันทึกรายชื่อครัวเรือนที่ปลูกข้าวนาปรังจากผู้นำแล้ว ให้ทำการสุ่มทั้งหมด สาม รายที่ข้าวนาปรังสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ในช่วงที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สำรวจในเวลานั้น สาม สุ่มเลือกแปลงบิ้งนาและจุดสำรวจโดยมีตารางสุ่ม ดังนี้ให้สุ่มเลือกแปลงตัวอย่างหนึ่งแปลง โดยใช้ตารางสุ่มแปลงตัวอย่างที่กำหนดให้ซึ่งต้องเป็นแปลงที่อยู่ในช่วงที่กำลังจะเก็บผลผลิตได้พอดี พร้อมบันทึกพิกัดแปลง สี่ การสุ่มบิ้งนาตัวอย่าง มีวิธีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง สัมภาษณ์เกษตรกรตัวอย่างถึงจำนวนบิ้งนาทั้งหมดของแปลงตัวอย่างพร้อมวาดภาพแสดงตำแหน่งบิ้งนา และให้หมายเลขกำกับแต่ละบิ้งนาด้วย สอง ให้สุ่มบิ้งนาตัวอย่างสองบิ้ง โดยใช้ตารางสุ่มบิ้งนาตัวอย่างที่กำหนดในตารางที่สอง หรือถ้าแปลงนามีบิ้งนาเดียวก็ไม่ต้องสุ่ม ห้า การสุ่มจุดสำรวจและการเก็บเกี่ยวผลผลิต บิ้งนาตัวอย่างที่หนึ่ง สุ่มจุดสำรวจโดยใช้เทคนิคการเดิน สามสิบเก้า คือให้เริ่มจากมุมล่างซ้ายมือของบิ้งนาตัวอย่าง เดินตามคันนาขึ้นไปทางด้านบน สามสิบเก้า แล้วเลี้ยวขวาตรงเข้าไปในบิ้งนาอีก สามสิบเก้า นี่คือจุดสำรวจที่หนึ่ง และบิ้งนาตัวอย่างที่สอง ให้เริ่มจากมุมบนขวามือของบิ้งนา เดินตามคันนาลงมาทางด้านล่าง สามสิบเก้า แล้วเลี้ยวขวาตรงเข้าไปในบิ้งนาอีก สามสิ บเก้า นี่คือจุดสำรวจที่สอง ตรงปลายเท้าก้าวที่ สามสิบ ให้วางกรอบตัวอย่างขนาด หนึ่ง ตารางเมตร โดยวางและประกอบกรอบตัวอย่างทีละด้านไปทางด้านซ้ายมือให้ขนานกับคันนา เก็บเกี่ยวรวงข้าวที่โคนต้นข้าวอยู่ภายในกรอบตัวอย่าง รวบรวมข้าวที่เก็บเกี่ยวได้จากจุดสำรวจ สอง จุด ใส่ลงในถุงตาข่าย ถุงละ หนึ่ง จุดสำรวจเท่านั้น แล้วนำไปตากเพื่อให้ความชื้นผลผลิตข้าวลดลง ประมาณ สอง วัน โดยแต่ละจุดสำรวจไม่ต้องนำผลผลิตข้าวออกจากถุงตาข่าย ทำการนวดข้าวเพื่อให้เมล็ดข้าวออกจากรวง แล้วทำความสะอาดเพื่อแยกเมล็ดข้าวลีบและเศษฟางข้าวออกไป เหลือไว้เฉพาะเมล็ดข้าวเปลือกที่ต้องการเท่านั้น จากนั้นนำเมล็ดข้าวที่ได้ไปชั่งน้ำหนักวัดความชื้นและบันทึกผลต่อไป